เฮ้ยมาได้ไงอย่าแทรกอย่าแทรกอย่าแทรก
อ๋อ โอเคโอเค อะไรกันเนี่ย
อ๊บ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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง กระโดดไปเลย เอาล่ะได้
เธอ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 
อะไร
เธอเธอเธอมานี่มานี่มา
ไปข้างหน้าเลย ไปเชิบเธอไม่ร่วง
ฮุลาฮุลา สนุยฮาทะเลฮุเลฮุเลเฮเฮทุเวลาฮุลาฮุลา สนุยฮาทะเลฮุเลฮุเล
ฮุเลฮุเลฮ่าฮ่าพวกเราสองคนเป็นชาวเกาะเต็มตัวแล้ว ฮูลาฮูลาสนุกไปทะเลฮุเลฮุเลเอาเป็นว่าพวกเราสองคนเป็นชาวเกาะเต็มตัวแล้วก็เลยคิดว่าพวกเราต้องกระโดดปากวนในดินแดนชาวเกาะกันถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นชาวเกาะเต็มตัวเราต้องกระโดดเก่งเพราะเราต้องเป็นฮูลาฮูลา สนุกไปทั่วทะเลทุเลฮูลีเอาล่ะเราทำการกระโดดปลากลัวได้กินไก่เพิ่มพลัง งอม โอ้โหเขาไปแล้วชบชบชบนี่ไงมันคือชาวเกาะพวกเราคือชาวเกาะโอ้โห ฮูลาฮูลา สนุกไป ฮูเลฮูเล
ถ้าตกน้ำมันจะเป็นยังไงบ้าง
ก็ตายไง ชาวเกาะจะไม่ตกน้ำโอ้ยเกือบตกเชิบเชิบเชิบว้าว
ตายเลยเหรอ
เธอจะไม่ล่วงใช่หรือไม่
อย่าถามเดี๋ยวมันร่วง
เธอบอกฉันมาว่าเธอจะไม่ล่วง
เขาจะไม่ร่วง
งั้นมาดูกันว่าแฟนพี่จะล่วงหรือเปล่า
กระโดดอย่างต่อเนื่อง
เชิบเชิบกระโดดอย่างต่อเนื่องเชิบ เชิบโอ้โห ชาวเกาะตัวจริงจะกระโดดเก่งเพราะพวกเราคือฮูลาฮูลา สนุกไปทั่วทะเลฮูเลฮูเล
เฮ้ยมาได้ไงอย่าแทรกอย่าแทรกอย่าแทรก
อ๋อ โอเคโอเคอะไรกันเนี่ยกินไก่เพิ่มพลังต่อจึ๊บ โอ้ยจังหวะนี้เราจะทำการอัพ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 จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ๊บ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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไง เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะนั่นเขาจะไม่ล่วงใช่ไหม เกือบไปนะ
ไว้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 
เกือบไปตามมา กินไก่เพิ่มพลังนี่ไง เราจะเป็นชาวเกาะอะไรของเธอวะนั่นกินไก่มา
เพิ่มพลัง
เชบครับนี่เฮ้ยอาชึบนี่ไงเราเป็นชาวเกาะแล้วตามมาทางนี้ทางนี้
ทางไหนทางไหน
ไป ตามนี่ตามฉันมานี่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 ไปข้างหน้าเลย ไปเชิบเธอไม่ร่วง ไม่ทำไมถึงร่วงแบบนี้ฮะโอ้ยไปดู กระโดดช้าๆอย่ารีบ ค่อยๆกระโดดเชิบเชิบเชิบ อะเชิบอะเชิบนี่ไงอุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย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  ไม่อะไร
อย่าทำให้มันร้องใจ
ลิงไงลิงบาบู ลิงเกาะ
อย่าไปละ
เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้ายังไม่มี save นะยังไม่มี save นะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดูฉันดูฉันดูฉันเชิบเชิบเชิบนี่ไง
ไป
ดู กระโดดมาไงครับ เขาคนนั้นจะไม่ตก
เอ้ยมีคนจะดักมีคนจะดักเกิด
<laughs> มาทางนี้ทางนี้ save save
ไงเข้าไปฝึกซ้อมมา
โอ้ยเอาเรื่องว่ะเอาล่ะกระโดดกระโดดไปเลย
ไง
เอาล่ะ ชึบชึบ ถือว่าใช้ได้
เธอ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 
อะไร
เธอเธอเธอมานี่มานี่มา
ไม่ได้กินฉันหรอกนะเฮ้ยหยุดก่อนหยุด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  อย่าไปชดอ่ะ อ้าวเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุ้ยเราอยู่บนเรืออุ้ยเราเป็นราชาโจรสลัด
เราอยู่บนเรือเราอยู่บนเรือ เฮ้ยมีกล่องให้ปล้นด้วยมีกล่องให้ปล้นด้วย แต่ไม่มีใครปล้นเลย
ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ
โอ้โหไปกันเลยลูฟี่เอาล่ะไปกันต่อดีกว่า
ไม่ได้เลย
ทางนี้
ไปทางไหนอ่ะ
ตามฉันมานี่ การเป็นชาวเกาะที่ดีต้องร้องเพลงให้เป็นไหนร้องเพลงโชว์ดิ
เฮ้ยกอไก่ก็ไอ
ไม่ใช่เพลงชาวเกาะ
ลา อังลาฮุลาฮุลา ลาโนเฮไฮเลเลฮุเลฮุเล เฮเฮฮุเวลาฮุลาฮุลา
เฮ้ย
ลาโนเฮไฮเลเลฮุเลฮุเล
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะฮุเล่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 โอ้โห
เย
เอาล่ะ นี่ชึบชึบนี่ง่ายมากเอาชึบชึบชึบนี่ไม่พลาดปุ๊บปุ๊บลีลา
ทำยังไงอ่ะ
ลีลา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 ดี
มันทำยังไงอ่ะรอด้วยมันไปยังไงอ่ะ
กระโดดมาตายไงไปต่อดีกว่า
เฮ้ย
เซฟ
รู้ไหมที่นี่มันมีตำนาน
ตำนานอะไรอ่ะ
ตำนานชาวเกาะกินคน
ฮะอย่าบอกนะว่าเธอเป็นคนมนุษย์กินเผากินคนน่ะ
แล้วมาด้วยกันจะเป็นได้ไงอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยงั้นรีบหนีกันละกันนะไปแล้วจ้าไปแล้วกลัว
เ
ไอ้เจ็บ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 นี่ไง
รอด้วย โอ้ไม่รอกันเลยโอ้ย
รออยู่เนี่ยฉันรออยู่ตรงนี้นี่ อะมงไง อะมง
ไม่ได้ อันแน่เหลี่ยม
เฮ้ย ระวังไปไหนอ่ะรอฉันก่อนดิ นี่ไงฉันมาด้วยอ่ะสมน้ำหน้ากะลาหัวจ่อไม่มีใครหลอกหัวจ่ออู้หูสมน้ำหน้า ทุกคนเชื่อไหมว่าเขาจะล่วง เขาจะล่วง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 นี่ไงล่วงแล้วเอ้า ทำไมมีบล็อก ช่วย อุ้ยด่านนี้เธอไม่สามารถผ่านไปได้หรอกเพราะมันต้องใช้การลอยไง ลอยซะลอย ลอยฉันลอยเธออยู่แต่ ช่วยด้วย ลอยปึ๊บแล้วก็ลอยลอยก่อนลอย
ไม่เหลืออะไรเลย
รอเราต้องรอ อ่ะ ห่วงยางช่วยชีวิต เฮ้บ รอก่อนรอจังหวะถอยหลังไปก่อนนิดหนึ่งแล้วก็ทำการพุ่ง ถอยหลังไปนิดหนึ่งทำการพุ่ง แล้วเขาฉันช่วย ไป ลอยวู้อ่ะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
นี่ไง
Save ตรงไหนอ่ะ save ตรงไหนอ่ะ
save ยังอ่ะ
save ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนอ๋อจะบอกนะว่าเราจะออกเกาะกันแล้ว
ใช่แล้ว
ไปกันลอยโอ้โห
อะไรแยะ
ง่ายอันนี้ง่ายง่ายไหม
เออ
ง่ายไหม
ใจเอ๋ตัวเอง
อ่ะ เฮ้ย
ใจเอ๋ตัวเอง
จ้าเอ๋ลอยไง ลอยไง ทีนี้ลอยได้นะ
เขาเรียกว่ามีการพัฒนา
เฮ้ยรู้สึกด่ามันคุ้นๆนะ
ทำไมอ่ะ
ต้นมะพร้าวต้นใหญ่
อะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าฉันคงคิดอะไรเพลินไปหน่อย ไปกันตามมา อ่ะ ไม่ลอยละ ลอยไปเลยวู้ อ๋อฉันรู้แล้วทำไมเธอถึงลอยไม่ได้ไกลเพราะเธอไม่ได้กินไก่เพิ่มพลังไง
อ๋อเหรอ
ใช่เฮ้ยมีดาว
เฮ้ย
ไอ้ดาวมันหลอกลวง ว้า
หลอกลวงอะไร
<laughs> มันเรียกว่าใช้ทิกไง ทิกแท็กโท
ที่รอแท้
ชึบชึบชึบ
อะไรอันนี้โฟคิงอันนี้โฟคิง
อะ กระโดดตามมาชึบชึบชึบ
รอด้วยรอด้วยรอด้วยไม่รอกันเลยใจร้ายใจจืดใจดำมากเลยเป็นคนอำมหิตเป็นใครเลี้ยงดูมาก็ไม่เลี้ยงดูมาเลย
เธอไม่สามารถมากระโดดผ่านหน้าฉันได้หรอกนะกัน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 
ถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีกถอยหลังมาอีก
ถอยหลังไปแล้วกัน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 
ถอยหลังมาอีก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 ถอยหลังมานี่หน่อย
ฉันไม่มีวันตก
ถอยหลังมานี่หน่อย
ฉันไม่มีวันตกหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ถอยหลังมานี่หน่อยบอกว่า
ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ
มันถอยไม่ได้ฉันกดชิปไงมันไม่ล่วงอ่ะเฮ้ย
ชึบ
อะไรอ่ะอย่าบอกว่าเราอยู่เป็นหอคอยแล้ว
บอลลูน ได้แล้ว
บอล ลูนก็บ้าแล้ว หอคอย
<laughs>
เอาเชิบนี่ไงเฮ้ยโคตรสูงเลยเสียวไปอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
ไปแล้วจ้า เชิบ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 กระโดดอย่างต่อเนื่อง
<laughs>
ชาวเกาะไงเราคือชาวเกาะ อยู่ข้างหน้าแท้ล่วงได้ยังไง
รอด้วย
รออยู่รออยู่ฉันรออยู่
<laughs>
โอ้โห ดูกันเทพแล้วก็อย่างนี้ดูคนเทพนะดูจำไว้เชิบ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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เทพเหมือนกันเทพเหมือนกัน
เชิบเชิบเป็นไง
เทพเหมือนกันเทพเหมือนกัน
เดี๋ยว
นั่ง
งั้น เฮ้ยเฮ้ยอ้า ปาตาปาตาปา นี่ไงง่ายง่าย easy easy เว้ยทำไมว่าแต่ทางมันเกาะมันก็ยาวเหมือนกันนะยาวมากมาก
จริง จริงคิดว่าจะเป็นแบบเกาะเล็กๆ
โอ้ โอเคดูฉันเห็นไหมชิล easy ไหมเนี่ย สบายนิ่ม ง่ายจังเลยอ่ะง่ายง่ายจังเลยการไปชาวเกาะที่เทพโอ้ง่าย แล้ว ทำไมไม่กระโดดมา ดูฉันดูฉันเอาชึบเอาชึบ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 นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ชิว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 ไง เย็ดขี้ดูฉันชึบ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 เป็นไง แบบนี้ไม่ได้เทพคือกระโดดมาเลยอย่ามากลัวอย่ามากลัวคือกระโดดไปเลย กดเบรกเอาแล้วอย่าไปกลัวตรงนั้นถ้ามันบล็อกห่างกันกดชิปเบรกแล้วก็โดดใหม่ ง่ายง่ายชึบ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 เป็นไง อะไรของเธอวะเนี่ยฮะ กระโดดเบาๆไม่ต้องเน้นเห็นไหมฉันยังกระโดดชิวๆอะไรไปกะโอ้โหชิวมากๆไง เร็วๆดิ ชักช้าจังเลยเป็นชาวเกาะที่ต้อง
ไปไหนรีบ
โอเคได้เลย ครับเย้
คนตีนะลงไป
ไม่ลงไปแล้วตามมา
ลงไป
โอ้โห เฮ้ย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 ชึบชึบ ข้างหน้า ข้างหน้าเดียวเอง อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
นายอยู่ข้างหน้ารอด้วย
อ่ะโอเคโอเครออยู่ เออ เออ เออ
นึกว่าจะรอดักนึกว่าจะรอดัก
ไม่เราจะไม่ทำร้ายคนที่กระโดดไม่ค่อยเก่ง
โอเค
เอ้ยยอมรับได้เหรอ
ไปเลย
ชึบ
เอา
ชึบ
เธอจะได้ใจดีให้เขาไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง เอ้ยรู้
ใช่แล้ว
สึกทางคุ้นๆ เฮ้ยตามมาชึบอ่ะ เฮ้ยชึบงั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนละกันนะโอเคไหม งั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนยาวๆเลยนะโอเคไหม งั้นเอาไปว่าเราจะล่วงหน้าไปก่อนละกันนะทุกคนเพื่อความไว ชึบ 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 ตามมาเร็วๆรีบๆ
หนทางยาวไกลเอ๊ะ
เร็วๆให้ฉันมุ่งหน้าไปก่อนไหม
ไม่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 เราต้องมีตัวช่วย
อย่าบอกนะจะเอาไอ้นี่ที่ดึง
ฮะ
ชาวเกาะไม่เอาไม่ใช้ไม่ใช้ตามมา อ๋อ แล้วก็จะหมดก่อนข้างหน้าเฮ้ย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 เอามาเกียนอะ
อันเดียว สองอันนี่มีไหม
โอ้โห โอ้โหอันนี้ก็โดดเองไหมอันนี้ง่ายกว่า
อันนี้ก็โดดเองอันนี้ก็โดดเองเอ๊ะ กินแล้วกินแล้วกินแล้วโอ้โหมากินแล้วกินแล้ว
โคตรไกลเลยนะจะถึงเหรอเชิบเชิบเชิบเฮ้ยจะสุดแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ทุกคน เขาคนนี้ไม่สามารถเป็นชาวเกาะที่เทสทูได้ อะไรของเธอเนี่ยกระโดดจะพลาดอะไร
ต้องเอาใจช่วยต้องเอาใจช่วยต้องเอาใจช่วย
เฮ้ยชิบหายแล้ว งั้นฉันมุ่งหน้าไปก่อนละกันนะดูแลตัวเองด้วย ไปแล้วจ้า
ฉันไม่รอ เธอไม่รอเขา
อ้าว จะให้รอจริงเหรอ
ใช่
อีกนานเลยนะกว่าจะอัดเสร็จ
ว้าว
เอาล่ะโอ๊ยเอาชึบนี่ไงนี่ไงฉันไปล่วงหน้าก่อนละกันนะฉันไม่รอเธอหรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า
เธอ เธอ
เพราะอีกนิดเดียวมันก็จะชนะแล้วไงล่ะ
ไม่ ไม่เอาไม่เอา
ไปแล้ว
เราต้องชนะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะฮูลาฮูลาสนุกไปช่วยทะเลฮูเลฮูเลร้องไงร้องไม่เป็น
บ๊ายบาย